คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ จาก ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ มังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องนะครับ ผิดหวังนะครับก็มา 73นะครับมาฝั่งหน้านะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีสำหรับชุดตารางวันของเราแตก 3 ตัวนะครับ 596 นะครับ ชุดวินของเราของมังกรทอง แอดก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมสูตรมังกรทอง แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงอกตรงใจ FC ไม่รักหรือเปล่านะครับ ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ 2 ตัวเน้นๆนะครับผมก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับแอดก็มีเลขธูปมาแบ่งปันนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปนะครับแอดก็จุดขอโชคนะครับบารมีเหรียญปู่สวงนะครับ เข้าข้อสอบไทยเต็มๆนะครับ90นะครับขอโชคลาวพัฒนานะครับ ตามนี้นะครับแอดคิมเห็นเป็น 462 หรือจะเป็น 492 ก็ได้นะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ สามารถจับ ขึ้นกับลมได้นะครับ 6 กับ 9 นะครับ ชื่นชอบค่อยจดไว้แคปไว้นะครับแอดก็นำมาแบ่งปันทั้งเลขธูปนะครับ แล้วก็เลขสูตรชอบแนวทางไหนค่อยตามนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับในเดือน เมษายนนะครับสำหรับเดือนมีนาก็สวยงามพระราม 8 นะครับ เดือนมีนานี่ประมาณ 12 ครั้งนะครับ เข้า 10 พลาด 2 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นะครับสำหรับสูตรนะครับ เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้า ล่าสุดนะครับ ผมพี่น้องสำหรับวันที่ 1 เมษายน 104 67 นะครับ ก็ถือว่าผ่าน นะครับ ข้อสอบนะครับออกอยู่ที่นะครับ731 15 96นะครับบางที่เอา73นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่เอา31บางที่เอา15บางที่96นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเม็ดเดียวเอ็กคิมได้อยู่ที่7นะครับเจาะเข้าทางกลุ่มก็คือ73ไปข้างหน้าเลยนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่ได้มีความโชคดีนะครับบางท่านก็ได้73นะครับก็ยินดีกับ FC พี่น้องด้วยนะครับ โอเคนะครับออสก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากลงเลขสูตร จากมังกรทองสำหรับสูตรตารางวันเข้า3ตัวนะครับ FC พี่น้อง นะครับก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมเป็นสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับ แล้วก็มี3สูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับผมใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ แอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับ มานะครับผมพี่น้องนะครับ 9669596 นะครับแตกทั้งข้อสอบไทยนะครับข้อสอบไทยก็90ออกพร้อมกันนะครับข้อสอบไทยก็ออก9009ล่างนะครับของเรา695596เต็มคาราเบล นะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับวันจันทร์ ต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9 1กับ0คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินในตาราง6ตัวนะครับ เด่นๆนะก็จะมีเลข0เลข1เลข5เลข2เลข8แล้วก็เลข9นะครับ012นะครับแล้วก็589นะครับ สำหรับตัวเด่นของเรานะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับงวดที่แล้วไปฝั่งลาวนะครับงวดนี้ก็ขอให้มาฝั่งหน้านะครับ ชอบก็ตามนะครับสายวิ่งสายรูด เน้นรูดอยู่ที่นะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดก็คือ5แล้วก็9นะครับสายวิ่งสายรูดรูด5กับ9นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ5เอสจะเจาะไม่เยอะนะครับเอสจะเจาะให้แค่3คู่ นะครับก็จะมี05สายรูดปลอดภัย25แล้วก็2552นะครับแล้วก็8558นะครับประมาณนี้นะครับ หรือ FC พี่น้องอาจจะเป็น05 15 25 85 95 45ที่คัดออกก็ได้นะครับหรือจะเป็น15ก็ได้นะครับก็น่าสนนะ ระวังมันเขย่าไม่ไปนะครับสำหรับในกลุ่มเอสจะเจาะให้ประมาณ5คู่หรือ6คู่นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันเยอะ เจาะ5คู่6คู่โอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับหรือว่ารูดเลยนะครับสำหรับ9ก็จะมี09 91 แล้วก็ 95 59 กลับหัวด้วยนะครับผมซีพี่น้องถ้ามา 65 ก็จะว้าวุ่นเพราะว่า 6 กับ 9 มันตัวเดียวกัน ก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องงวดที่แล้วไปฝั่งลาว เจาะเข้าหน้าห้องนะครับพี่น้อง 37 เนาะแอดก็ทำเต็มที่ ก็ระวัง 05 นะครับ แล้วก็ 25 ก็ระวัง 91 นะครับ แล้วก็ 95 นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดออกมาให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับ มีสิทธิ์เข้าทุกตัว สำหรับชุดเด่น 3 ตัวนะครับ ก็จะใช้เลขผสมนะครับ ก็จะเป็น 51 61 นะครับ เลขผสม นะครับ ก็จะเป็น 97 05 นะครับ แล้วก็เลขผสมนะครับ ก็จะเป็น 36 75 เลขผสม นะครับ แล้วก็จะเป็น 6 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 1 8 1 5 5 9 นะครับ อันนี้คือ 6 ตัว ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นของเราจากทางช่องนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับ ก็ระวัง 55 99 ระวังกลับหัวด้วยนะครับพี่น้อง 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรมังกรทองจากทางช่องนะครับ ก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ งวดที่แล้วก็เข้า 73 นะครับ รับสายด่วนเข้า 96 นะครับ ชุดวินแตก 3 ตัวนะครับ 569 นะครับ ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีสำหรับเลขธูปบารมีปู่ย่านะครับ งวดที่แล้วแตก 3 ตัวเลยนะครับผม FC พี่น้อง นะครับ แตก 4 ตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ 3 ตัว4นะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับจะได้ นะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ย่านะครับ งวดที่แล้ว 4 ตัวแตกนะครับ FC พี่น้องเดี๋ยวแอดจะให้ดูเนาะ นี่นะครับที่แอดจุดขอโชคเนาะนี่นะครับ1596นะครับ4ตัวแตกนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับถึงจะได้นี่นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้าใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่แอดมินคีนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวชอบเม็ดเดียววิ่งล่างชอบเม็ดเดียววิ่งวนคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดเจาะจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินคีนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ